สวัสดีครับ พี่น้องที่รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้ผมก็ได้มาต่อนะครับ ผมเขตอำเภอจังหารนะครับ ผมวันนี้ก็มาสามคนนะครับ มีอาจารย์ตู้ครับคุณพ่อเย็นนะครับ ผม ผมก็ใส่ตรงนี้นะครับ นกบ้านก็ขันแล้วนะครับ อันนี้มาสายล่างนะครับ ผมใส่ตัวเล็กครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ไปที่พักครับผม ครับนกก็ใส่ตรงนั้นนะครับ ก็วันนี้มาสามคนครับ มาสามคนนะครับ มาตามหมายครับ บอกว่ามีสองกุกนะครับ สองกุกเสียงใหญ่นะครับครูอ่างครับ ก็เลยมาดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะหมานสักคนไหมนะครับ วันนี้มาสามคนครับ มากับคุณพ่อเย็นกับอาจารย์ใหญ่ของเราอีกคนนึงครับ อาจารย์ตู้นะครับ ผม นานๆมานะครับ ขอรอดูนะครับ จะมีแต้มไหมครับก็มีอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสองกุกนะครับ เสียงเล็ก ฝั่งนี้นะครับ เป็นสองกุก เสียงใหญ่นะครับ ก็มีเหมือนกันกับเขาบอกนะครับ มีคนบอกมานะครับ ว่ามีนะครับ มันก็ไม่ข้ามมาสักทีครับ ก็รอดูนะครับ ว่าจะมาไหมนะครับ นกบ้านก็คูนะครับ แต่ไม่เห็นนกป่านะครับ ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ ไม่เห็นตัวเลยครับ ก็คูอยู่นะครับ นกป่านะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับสองกุกเสียงใหญ่ครับ มันไม่มานะครับ มาครับกินข้าวเที่ยงครับ วันนี้ว่ากินลาบนะครับ เอาแบบป่าๆเลยครับถ้วยชามก็ไม่มีนะครับ
ซอยห่าง ซอยห่างซอยห่าง
ครับ
นะขึ้นมาคุณนายตู้
แตงโมครับ
เดี๋ยว
จานตู้ก็กำลังลงมือครับ ขอเย็นนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ผัก
ผม
ผักผัก
กินข้าวก่อนครับ
ผักกับข้าวผักบุ้งก็มีไม้กอกก็มี
ต่อนกก็หมานครับวันนี้ฝนก็ตก ไปไหนไม่ได้เลยครับ โอ้ตกแรงครับฝนตกแรง มานั่งอยู่ด้วยกันหมดเลยครับ นี่ครับ มานั่งอยู่หลบฝนครับ นี่ครับ จานใหญ่ครับ โดนฝนแล้วครับวันนี้ นก ไม่รู้ว่าจะหมานไหมนะครับ โอ้ยฝนนะครับตกแรงด้วยครับ ดีแต่ฟ้าไม่ร้องนะครับ วันนั้นผมไปฟ้าร้องครับ รีบกลับบ้านเลยครับ ดูนะครับ ฝนหยุดก็ จะรอดูแป๊บหนึ่งนะครับ เผื่อหมาน ครับฝนตกหยุดแล้วก็จะไปดูนกนะครับว่ามีอะไรไหมนะครับ ก็ ไปดูก่อนนะครับเผื่อมี อะไรมั่งนะครับ เพิ่งออกจาก เถียงนาได้นะครับ ก็จะไปดูนกก่อนนะครับผม ก็มาจะถึงนกแล้วนะครับ ก็ พเนียด อ้าว มีอะไรเนาะพี่น้อง อยู่หน้าพเนียดนะครับผม ครับมาถึงนกแล้วครับ ไม่รู้ว่า นกอะไรนะครับ โอ้ เป็นนกเขาแดงนะครับโอ้ พี่น้องแย่แล้วครับ นกเขาแดงนะครับ หมานแต่ หมานคนละอย่างนะครับผม โอ้ นกมาแล้วนะครับนกป่า ก็จะเอาออกนะครับผมเก็บนกออกแล้วก็ จะปล่อยคืนธรรมชาตินะครับผม ก็จะลองดูว่าจะมีมาอีกไหมนะครับ หมานกเขาแดงนะครับพี่น้อง โอ้ ใส่ต้นเล็กมันยังขึ้นไปเลยนะครับโอ้หมานแล้วครับก็หนึ่งแต้มนะครับ <laughs> นกเขาแดงครับ โอ้ ก็จะปล่อยมันคืนธรรมชาติแล้วครับผม ก็ได้เวลานะครับจะเก็บนกลงนะครับผม ค่ำแล้วนะครับบ่าย สามโมง ครึ่งนะครับ มันก็อยู่ไกลนะครับสำหรับ ยานพาหนะมันก็แค่ รถมอเตอร์ไซค์นะครับผมมากับคุณตาคุณตาแกก็ติดภารกิจนะครับ มีคนโทรมาว่าจะมาเอานกนะครับผม ก็ ขออนุญาตจะไปเก็บนกลงนะครับผม ไม่รู้ว่า วันนี้ นั่งอยู่ไกลนะครับจะมีแต้มเพิ่มอีกไหมนะครับเมื่อกี้ก็โดนไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นนก เขาแดงนะครับหรือว่า นก อะไรล่ะบ้าน ภาษาบ้านนอกเราก็เป็นนกเขาไฟนะครับผม โดนไปแล้วตัวหนึ่งครับผม นี่ครับกำลังจะไปเก็บนกนะครับผม ก็เดินมาไกลนะครับ ใกล้จะถึงนกแล้วนะครับ นะครับ ข้างหน้านะครับผม ก็ เดินไปนะครับ อ้าวพี่น้อง ไม่รู้ว่านกอะไรอีกนะครับผม นี่ครับ ดูใกล้ๆก่อนนะครับผม โอ้ย หมานอีกแล้วครับผม ไอ้เจ้าเสียงเล็กนะครับกทมครับผม หมานอีกแล้วนะครับ จะเป็นนกเด็กครับโอ้ยผมนึกว่าเป็น ตัว ใหญ่นะครับผม นี่แท้ก็หมานกเด็กนะครับผม ก็ ถือว่าได้แต้มหนึ่งนะครับแต้มสองนี่ก็เป็นนกเขาไฟหรือนกเขาทองนะครับผม ก็ขออนุญาตนะครับผม เก็บนกก่อนนะครับผม ในเวลาจะกลับบ้านแล้วครับ ผมก็กะให้จับต้นนี้นะครับ มันก็จะ บินลอยมานะครับมาลงตรงนี้พอดีนะครับ ลงตรงนี้นะครับ ผมมาจริงนะครับแต่เป็น นกเด็กนะครับพี่น้องโอ้โห วันนี้นะครับ ก็หมานอยู่นะครับโอ้ ก็ยังดีนะครับ ได้หนึ่งแต้มอยู่นะครับ แต้มที่สองก็ นกเขาไฟนะครับผม โอ้ก็ถือว่าหมานนะครับพี่น้อง นี่นะครับผมต้องรออาจารย์ใหญ่ก่อนนะครับผมไปเก็บนกอยู่นะครับ วันนี้ก็ ถือว่าหมานอยู่นะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับผม อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิป ทำคลิปดีๆมีสาระมาฝาก อาจารย์ทุกท่านนะครับผม ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับผมที่ ผู้ติดตามนะครับผมและ ผู้ที่กำลังติดตามใหม่นะครับ ผู้ให้กำลังใจทุกคนนะครับผม ก็ ขอขอบคุณนะครับผมตอนนี้รออาจารย์ใหญ่นะครับ กำลังเดินมานะครับผม
บ่จังว่านกบุ้ง
เอา นกเด็กก็เอานะครับ